สวัสดีครับพี่น้องช่องเกษตรกรโคกสีสุขลูกอิสานครับ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตบักอื้อ30วันครับหรือว่า1เดือนครับ กำลังสีลมเครือครับ นี่ เพิ่นกำลังสีลมเครือ อื้อกำลังในเดือนหนึ่ง กะเริ่มจัดเครือครับเริ่มดึงเริ่มเอาเครือเพิ่น ลมออกมาทางนอกครับ เริ่มลมเครือ นี่ ก็ สรุป ผมว่าฤดูกาลโอ้ยถ้าเป็นปลูกช่วงหน้าหนาวนี่ ปลูกเป็นเอาเมล็ดหยอดเลยดีกว่าเอาเบี้ยมาปลูกครับ สังเกตเบิ่งนี่คือผมเอาเมล็ดมาหยอดครับนี่เบิ่งความเจริญเติบโตสีดีกว่า ที่เอา ไอ้ เบี้ย มาปลูก ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ การเจริญเติบโต สังเกตเบิ่งใบนี่ตัวนี้จะเป็นเอาเบี้ยมาปลูกครับ อายุเท่ากัน30วันเท่ากันตัวนั้นเป็น เอาเมล็ดมาปลูกแล้วก็ ปลูกหลุมละ2ต้น พอดีครับ หลุมละ2ต้นพอดี นี่ จัดเขี้ยจัด กะถือว่า กะบ่ขี้ลายครับแต่ว่ากะบ่แม่นงาม บ่ขี้ลายแต่ครับบ่งาม พอไปได้ครับ หลังจากที่ เพียเหรียญงานหนักแห้งตอนที่แรก นี่ก็ได้เดือนหนึ่ง นี่ครับ วันนี้ก็สิมาใส่ปุ๋ยหมากครับ กับจัดเครือล่ะ ตามอายุคือปีกายนี่ประมาณ45ถึง50วันนะเพิ่นก็45มื้อนะจำบ่ผิดครับ ผมปลูกก็จะได้ผสมดอกเพราะว่านี่เพิ่นก็เริ่มมีช่อดอกแล้ว นี่ลักษณะของเอาเบี้ยมาปลูกครับ ความเจริญเติบโตสิบ่สู่ปลูกเมล็ด เอาเมล็ดมาปลูกนี่รู้สึกว่าจะผ่านกว่าครับ จัดเครือมันไป จับนี่ไปเลย มันออกทางขางครับ ผมจะเหลือไว้ ต้นละ2เครือครับปีนี้ ปีกายนี่ผมเหลือไว้3ปีนี้จะลองว่าต้นละ2เครือ คันเมื่อใดมันทีแห้งผมก็สิเอาไปต้นละเครือเครือละหน่วย เอาหญ้ากับพันเหลียวอยู่ครับ หญ้าหลาย ใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยหลายหญ้าก็งามไปนำ เฮาก็พยายามจัดเครือเพิ่นออกไปครับ นี่ ออกไปเลย นี่ครับ การเจริญเติบโตสิดีกว่ากันหลายอยู่ครับนี่ครับ ฟักทอง30 วัน พยายามบังคับเครือให้เพิ่นออกตรงๆนะครับ ออกไปตรงๆอย่างนี้เลยจากต้นเพิ่นออกไปตรงๆพอเพิ่นบ่มาพันกันกับมวลกับพวกนี้บัดยามเฮา ผสมดอกหรือว่า เฮามาตัดแต่ง งาแต่งกิ่งมันจะทำได้ง่ายครับ นี่ ถ้าบ่จัดเพิ่นก็จะพันกันแบบนี้ครับ ต้องเอาออกไป จับไปเลยครับอย่าย่านหัก บ่หักง่ายๆบ่ขาดง่ายๆครับ บ่คือใบน่ะกรอบไว้ นี่ ให้เพิ่นล่ามไปแต่เพิ่นครับ ถ้าบ่จัดเพิ่นก็จะพันกันแบบนี้นี่ถ้าบ่จัด พันกันบาดนี้จะม่วนอยู่นี่เด้บ่ไปไส นี่ การใช้ปุ๋ยผมก็จะละลายลงใส่ถังน้ำหยดเลยครับ ผมจะบ่ได้หยอด ที่แรกผมหยอดอยู่บัดนี้ผม มันไอ้ปุ๋ยมันจะละลายสานะครับเพราะว่า เฮาเฮ็ดน้ำหยดเนาะน้ำมันแค่ซึมๆออกซื่อๆมันบ่แม่นว่า น้ำมันสิเปียกปุ๋ยลงไปเบิดอันนี้เฮาถ้าเฮาละลาย แล้วเอาลงในไอ้ถังน้ำหยดอะละลายใส่ แช่ในน้ำหยดแล้วก็ปล่อยเลยมันจะดีกว่าครับสำหรับน้ำหยดนะ แต่ว่าการผู้ใดขยัน ลากสายยางหดเนี่ย กะ อาถิ่มใส่น้ำ ข้างๆต้นมาเลยก็ได้ครับ ถ้าผู้ใดมันจะดีกว่า เทคนิคของมันนะครับ แต่ว่า ใส่น้ำหยดนี่ค่อนข้างจะเปลืองกว่า น้ำหดเพราะว่าเราใส่อยู่2 มื้อ เอามือเป็นมือใส่เท่านึง เปลี่ยนมือนึงครับ กะเฉลี่ยคือ2 มื้อใส่เท่านึงแหละ ประมาณ2 มื้อใส่เท่านึง นี่ผมก็2 มื้อใส่เท่านึงใส่เท่านึงเพราะว่าต้องเร่งเพิ่น เร่งการเจริญเติบโตเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็ออกดอกแล้ว เพิ่นออกดอกแล้วเขาก็ใส่ปุ๋ยบ่ได้ เพราะว่าถ้าเฮาใส่ปุ๋ยตอนเพิ่นออกดอกเพิ่นก็จะสลัดดอกทิ่ม เฮาก็บ่สามารถที่สมได้ต้องใช้เวลาโดนกว่าเก่า นี่เฮาเพื่อ มันออกดอกแล้วเฮาก็สิใส่ปุ๋ยได้ง่ายนะครับ จัดเลย แต่ตัวใดคือมันสั่นแห้งก็เฮาก็บ่ทันจับนะครับ แต่ว่าตัวใดคือมันยาวแล้วเฮาก็ดึงมาได้จะสั่นหลายมันดึงมามันก็มีโอกาสหัก โอกาสให้ต้นเพิ่นโคนครับ นี่คืออย่างที่เฮาจัดมาเขาก็จัดมาเลย จังซี่ นี่ครับ นี่ มันพันกันบัด เราก็ต้องเอาออกแต่ว่าพยายามเบิ่งดีๆนะครับเพราะว่ามือเพิ่น หนวดเพิ่นมันสิไปพันกัน แล้วก็เด็ดออก นี่ครับ ก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับเพราะว่าบางหันนี่ยากอยู่ยากงาน ผมเลยบ่ได้มาอัปเดตปานใด ยากแห้งละ ยากโลกผัก ไอ้ถอนผักปีให้เขา คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ สิได้มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับตอนผสมดอก ตอนจัดเครือตอนแต่งกิ่งสำหรับมือใหม่แต่ว่าเพิ่นมือเก่าผม งูปลาเนาะอาจารย์เพิ่นทั้งหลายแหล่ใน YouTube หรือในไอ้ Facebook เพิ่น ผู้เพิ่นเก่งแล้วเพิ่นก็โอเคอยู่ครับผมก็เบิ่งนำเพิ่นนั่นล่ะ อันนี้ผมสำหรับมือใหม่นี่เป็นปีที่2ที่ผม ยังอยู่ช่วงทดลองอยู่ระหว่างน้ำหดหลักสายกับ น้ำหยดอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ ปีนี้ก็ปลูกหลายขึ้นกว่าเก่า2กระป๋อง ปกติผมปลูกปีกายผมปลูกป๋องหนึ่งปีนี้ผมปลูก2กระป๋อง ว่าช่วงนี้ผมจะปลูกกะหล่ำนะปกติผมปีนี้ผมบ่ได้ลงกะหล่ำ กะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมฝากกดติดตามให้ยอด subscribe ให้ถึง 1,000 sub มันได้ครับ พอ มีค่าขนมกับกำลังใจในการทำคลิป สวัสดีครับ